နာရီ2:00ဝင်းပါလဲကွာတားသော့တိကအခုဒီကိုကဒေါ်ပူဝဲစစ်တနေရရင်ရီနေဝရတားကဆော်လဲ TNN world today ရတာကသော့အဝကွယ်လောဘတားကဆော်ခဏဘာကတော့ယူကရိန်းအကဆော့အဒတန်ကီလော့နော်အခုဒန်တတိညိုင်းနေတားကတကလောဝဲဒေဝနာဘာကတော့ယူကရိန်းအရင်ညအဒီစတဲ့ပတိညာအတူယူကရိန်းရတဲ့အဝေဖူဝဲတဒရုန်းအဘီလကယာနော်လဲခူရေဝဒလဲရရှားကိုဖူ we plan in the tagi agar ka ka do ni the ba ka do ukraine tagi jilot no america chi gu ko ka we klo kho ni no ta ji ta ka tu ba ka do ukraine do rasha ka ba patu kui ta kha a riak lu ti pha no ta ka tu tu ta ka tu ti pha ni ka tu kha we da di le no ba ka le kwa ta ku pha ta ka so ta kai a pulki ที่เมเจอรจดาของซาอุดิอาระเบียนะครับก็คือการเจรจาระหว่างทีมของยูเครนแล้วก็ทีมของสหรัฐอเมริกานะคะเพื่อที่จะได้รายละเอียดมากขึ้นในเดลวิดา้าจะหนีง่ายเลยเจดดาอเวนหรืออ่าซาอุดิอาระเบียอกโกอเมริกาโดยยูเครนอเคสซาอเวเลทที่เดลวิด้าสะเพลนนี่นี่หรอ เงื่อนไขที่จะนําไปสู่การเจรจาสันติภาพต่อไปนะคะซึ่งมาร์โกรูบิโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐเนี่ยก็เกริ่นเป็นในๆนะคะบอกว่าเต็มเวดาเกิดกระตุกตะกวดเวด้าทประตูตาขาดแล้วก็คีบีเเบอร์เจอเรอรัสเซียดอนเลยยูเครนเบอร์เจอร์อาคูตันนี้บ้าขาดจากทั้งอยิปต์ใครนี่อเมริกาอ่าที่อยู่กะเวกโรโคนี่อัตรากระตุกกระตุกปากเวด้ดีอี ว่าเป้าหมายของการเจราจารในครั้งนี้ก็คือการที่จะได้รายละเอียดมากขึ้นว่ารรยูเครนจะยอมขนาดไหนเทวินาเลยอเมริกาอัตาเฮตําบลอญย่อาาีเนาะก็ขกกความไ้ได้ยูเครนอัตาปัสุูปัสไมิอเวดาเกิดตูวข้อตูชูอัตาเนชิอาเลง่ายๆก็คือจะยอมเสียดินแดนให้กับรัสเซียเนาะเน้เนี่ยขอมีอยอดีตเทวดาเลยเอาเวมีบาตุเลกุยอ,อาทิอาโก นอะที่เราอยูรัสเซียตนอนนี้เีรอได้มากขนาดไหนนะคะที่รอวีด้ากันนี้ดูกันนี้เละกันนี้ทอจีอาเลนี่เนาะในขณะเดียวกันนะคะระหว่างที่การเจรจากําลังดาเนินอยู่ที่ซาอุดีอาระเบียในช่วงเวลานี้เนี่ยที่รัสเซียเองก็เกิดการโจมตีด้วยรนครั้งใหญ่จากทางเติเวีาดตะกตโตโค่อรเพออเมริกาโดยยูเครนและที่รอวีด้าตลอซาอุดีอาระเบีย,ก,ย,บยก้อนนี้ เน, Get นาเลือรัสเซียโกบุเซนโตนารีเพ่ลตัวที่เราตาเสินโตขนนี้ยูเครนอ d r o n อาบิลากระยาติี่ว่าเลนหนึ่งเลบดาสู่รัสเซียโกบุนี่อ๋อของยูเครนนะคะมีรายงานว่าเฉพาะที่ภูมิภาคมอสโกเนี่ยมีโดรนพุ่งเป้าโจมตีไปมากกว่าเก้าลำเลยทีเดียวนะคะมีเลวิดาเทมมอสโกอะฮอกาวนี้ยูเครนอ d r o n เลนหนึ่งเลบดาอันนี้เดี๋ยวไปคุยชี เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย3รายด้วยกันค่ะโดทานโซปาพราสกอกดัลเลอโดรนเลนนึ่งรอแต่บอลใหญ่อ,ยอยันนี้รัสเซียกว่าที่ปูโกปูตีเซอร์กาลีขอเริ่มต้นดูกันที่สถานการณ์ในกรุงมอสโกกันก่อนเลยก็แล้วกันนะคะมีรายงานว่ายูเครนเนี่ยได้ส่งโดรนโจมตีที่กรุงมอสโกของรั <c oughs> รสเซียรวมไปถึงพื้นที่รอบๆซึ่งนี่คือตากันส่วนอีเดอร์ปาพราวดาเลอยูเครนซูเวด้าโดรนที่ผ่านนี้เนาะซูเวด้าโดรนนี่เลนนูโล ยาเวดา์มอสโกนอร์เซ uh, no, ียเวคูผัดดูเอ่อเลเซอร์กโตเพนนี่อเซอร์ตคานิการโจมตีด้วยโดรนครั้งใหญ่ที่สุดที่ใช้โดรนรวมกันเนี่ยหลายร้อยลำจะเดเวดาเมตาฮูตาเหเวดาเลนโดรนี่อโดกเตอรนอร์ตัมโลฟูเวดน์อับบตบมลุกยานยาเลมอสโกดอวิเวลาอุตติรภาทางฝั่งของยูเครน โดยเจ้าหน้าที่ทางการรัเสเซียเปิดเผยนะคะว่าการโจมตีในครั้งนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตยืนยันในเวลานี้แล้วนะคะอยู่ที่3รายด้วยกันลรชาจะกาปพราเวดาเลรคาคาาซเวดาและกเสีย <c oughs> ชีวิตคนหนึ่งเป็นชายวัย38ปีทาหน้าที่เป็นหน่วยรักษาความปลอดภัยที่ลจอดรถแห่งหนึ่งวาลาซีกกาีรากวาปว่าโควาเซอร์นเวดตาบบรควเวดา ตาฮิวดาบูดาเราเลตาประตาการลอดตะอส่วนผู้เสียชีวิตอีกคนเป็นชายอายุ50ปีนะคะแล้วก็รายล่าสุดรายที่แล้วอาการตาการแก้ปกความนี่เยชียสามที่เพิ่งจะได้รับการยินยันเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเป็นชายวัย43ปีค่ะดออาการตากาไม่ปกความลุยชิเตอร์นนี่นี่หรอนอกจากนี้นะคะการโจมตียังทําให้เกิดเพลิงไหม้สนามบินต้องปิดตัวลงแล้วก็มีเที่ยวบินหลายสิบเที่ยวต้องเลื่อนการเดินทางหรือว่าเปลี่ยน ดอยูเครนตาหูตาเกตบลอนยาอีเตวดาดูเกตเท่าวดาตาลอตบรู้ต่อกรบออยู่นาเกีบ้านจีรีนอนบ้านเลควีวดาตาเซกตอนเลยกระบาอยู่ทออยู่หรอเส้นทางการบินเพื่อความปลอดภัยและประชาชนที่อาศัยในตึกสูงจำนวนมากต้องอพยพไปยังจุดที่ปลอดภัยด้วยดอเจวดากรบออยู่ที่พันนี้ดิบ้านเลกเวดาเกเลยนอนมิเลยนยนุวิดาสุดนี้บ้านเลจาริกวดาเลตาลรออวาดอบาเลตท่อที่ผ่านนี้นอนบ้านเฮจิลวดาเลตาพัลาดิตอเด เอาเวเดตาบายุตซูดเกตอัดดอตูเวจินฟาตอรีนี่หรอกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยนะคะว่าทั่วทั้งรัสเซียถูกโดรนของยูเครนโจมตีทางอากาศซึ่งรัสเซียสามารถเอาเวรัสเซียตัดดอสเดเวกลนีปาพลาเวเาเลออ่ายูเครนอาคูเกตบลอยนยายนี่ตะกี้รัสเซียก็ผูกเทเวยิงโดรนของยูเครนตกได้ทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสามสิบเจ็ดลำอ่ารัสเซียปาพลาเวเาเลคาร์ลอเทเวเดยูเครนอาโดรนเนเธอกระยาเธอร์ชีดอนนุยบี เป็นโรลที่ถูกยิงตกในกรุงมอสโกเนี่ย91ลำแล้วก็คาร์ลอเตเวด้าเริ่มมอสโกเนี่ยคุยชีดเดอร์บ้ตกในภูมิภาคเคิร์สอีก126ลำอาการาสตะกยาคีชินุยบีเนี่ยดเดลร์คาลเตเวด้าลูเคริร์สอัตลอนี่หรอการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่โวโลโดิมีร์เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนกำลังอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียต้าลือล่ะาววดารัสเซียตบลอนยายอีเม่เวลาตาเซ็กเตอร์ วอลโดมีเยเซเลนสกียูเครนก็คู้วไปด้เลสซาอุดีอาระเบียเพื่อประชุมหารือกับทางสหรัฐนะคะเกี่ยวกับแนวทางการยุติสงครามยูเครน อาเวาโอโพูดที่โววดาสาลแล้วกับประตูวดา,าตาขาดดอรัสเซียอวอนอย่างนอซึ่งแม้หลายฝ่ายกําลังพยายามขับเคลื่อนให้การเจรจาสันติภาพไปข้างหน้าแต่การสู้รบระหว่างยูเครนกับรัสเซียกลับเพิ่มความเุนแบงมากเดวิดาไม่ไม่เล้ที่ก็การที่กฤษเสวด้าแล้วก็คีเบอีกับประตูกุยอาตาขาดดอตาบ้านซาตนาคีหนอเพออ่าก็อาเบกฤษเสวิตา,ตาลแลวอาซูเอก็คีเบกับประตูกุยตาเสาริจต่อคันนี้ าดึแล้วขีคอขีกระบาชู่ท่อไวด้ารุนๆเนี่หรอขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้งการต่อสู้ภาพพื้นดินรวมไปถึงการโจมตีด้วยโดรนที่คาร์ไวด้าสารเล้อฮอคโคเมพีโคโดตูซิโกไวด้าโดรนเลกัลีกลาตันซี่พ่านเนี่หรอเอระดมกำลังโจมตีกันหนักขึ้นมากทีเดียวชู่ท่อไวด้ารุนๆหรอ ส่วนในการเจรจาระหว่างยูเครนกับสหรัฐที่เมืองเจดดาของซาอุดีอาระเบียเซเลนสกี้เนี่ยเดินทางไปถึงซาอุดิอาระเบียตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะคะเลต้าเลที่รอสายแล้วก็ประตูตาขาดตะบลนใหญ่เนี่ยเซเลนสกี้ดูแลตัวน้เริ่มมหาเดนิลีหนอเลจิดาอ่าซาอุดิอาระเบียก็และได้เข้าเฝ้าเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซอมานเอาเวเลาที่รอสาดอบินฮามิดม่าแต่ดูซัลมาดเอาเวอ่าโซปราผู้ขวา บอกว่าเขาหวังว่าการเจรจากับสหรัฐครั้งนี้จะมีผลลัพธ์ที่นำไปใช้ได้จริงเอาเวสเซเลนสกี้เดินหางาไว้ดได้เลยตาที่รัสซดออเมริกาตะบลอนยาอีเนาะอาสูอัสซากเกตอปาทอเวด้าดอก็มีเวอาสูอาซา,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 าเลยปกกเตนที่มาเลยเชือ่อเสือออตีเนาะลูกทอปาทอเลยออดีสิจานี่หมอ และบอกว่าจุดยืนของอยูเครนในการประชุมครั้งนี้เนี่ยเป็นจุดยืนที่สร้างสรรโดยทีมเจรจาของอยูเครนมีแผนที่จะนําเสนอข้อตกลงหยุดยิงช่วคราวและยูเครนตะก,กบันเนี่ยเรืออวิเวซธลภาพเตวิด,า,ด,วดาตาที่หลอดสัต์ตบลอยอยญ่เมตาที่หลอดสาเลอร์อาเ,เกทอควาทอลโลเนาะ ที่จะทำให้ยูเครนและรัสเซียยุติการโจมตีทางอากาศและเอาไว้ใช้มือล่าวไว้ได้เลยยูเครนกับรัสเซียก็คีบเอี้กัประตุกุยตาคาลาสถานเล,ลืกลีกยงล่ะ อังเคลลงก่อนนะคะในขณะเดียวกันตอนนี้การเจรจาเนี่ยเข้าสู่ชั่วโมงที่4แล้วนะคะัเวตที่รอาตบลอนใหญีเซอกตยิวดาลินารของการเจรจายังไม่ออกมาแต่ว่าตาที่รอศาตร์บลอนยายอากูอาาดูเเปรทอดีบ้องต้นเจ้าหน้าที่ของยูเครนเปิดเผยว่าการเจรจาครั้งนี้เป็นไปอย่างสร้างสรรค์แล้วว่ายูเครนบอกว่ามุ่ันดาปพาสเวลูคนลูฉีเลั kind of ลลวตาที่รอศาตร์บลอนใหญีดู เลสเลบากิบากลุหนอคอมยอนีเดินตาอุตสาโอเคเหรอจะบรรลุในเรื่องของรายละเอียดในข้อตกลงหยุดยิงนี้ให้ได้เดอรยูเครนกับปานี่ดือมึงเล่าไว้ได้เลย้าประตูตาขาตัวปัญญาอีหนออาคูวซากับบักเกียท่อนนนนกโก้หนอเชื่อมึงเล่าไว้ได้ลูกเจ้อหรอเลิกก็บ้าเกียท่อนตัดสกวางเจอเลยตาพูดตัวยาอี ขณะที่ตัวของมาโกรูเบียวค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐซึ่งตอนเมเมลมโกรูเบียวเนาะอเวออเมริกาตาที่กูก็กล่าวเวกลุ่กพวกนี้นี้เนี่ยอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียแล้วอเวอเลตุซิก่อนแล้ซาอุดิอาระเบียลีนี้เนี่ยเขาได้ให้สัมภาษณ์ในระหว่างที่เดินทางดอกะอเวอปากลาเขทวินดาดอกปามาตากระซอกเนาะแพอเวด้าเล่อะตุอ์แพอเวเลตเซอร์ตอวค่านี้ พอพูดถึงว่ายูเครนจะต้องยอมเสียดินแดนที่รัสเซียครอบครองนะตั้งแต่เอาเวป่าพลาทอเวเดดาาีอี๋เนาะมาโกรูบิโอนีนเทเวเดเลยยูเครนก็บ้าตุ้นเหลือกุยอตาลอตากลตนเนาะแล้วอแล้รัสเซียเปิดเวเดแล้วคิววงโทติชิลุยที่ภาพนี้ปี2014ให้เป็นส่วนหนึ่งของข้อตกลงเท<น>เวเดเลยตาประตูตาขาดรรอยอยายต่บอลยาอีตาวีตาใคก็บ้าตากระตุกคือเซโกนี่เหรอ ตามเกครั้งนี้เอาเวนี้มาหนีเจวีด้าเลยกับมีเวด้าตาประตูตาขามไมีบอกว่าตาประตูตาขากเกลี้ยทาอดตาดซีหนออาโกนี่ยูเครนกับบ้าฉิอเตกุยเวนด้าโดเตกุยเวด้าตาลอ,อตาเกเรล,ลรัสเซียเปิดเวด้าทีโดดิชีลุยต็ผพา,านี่หรอรูอบิอบอกว่าสิ่งสําคัญที่สุดที่เราต้องฝากไว้ในการเจรจาครั้งนี้ก็คือความรู้สึกที่หนักแน่นที่ว่ายูเครน พร้อมที่จะทำในสิ่งที่ยากลำบากและเช่นมาโกโรบิโออเมริกาอัตาอัธิโกกาเวกลุเตวิดาวเวยมิวดาอ่าตาเซเตตคาหนอเลยยูเครนเซนาคีอ่ากับมิตาเลอันนากเตลาสูเอตินฟาวอซิโกเกี่ยวกับที่รัสเซียเองก็ต้องทำในสิ่งที่ยากลำบากเพื่อยุติเลอรัสเซียติดผ้าเซนาคีอัตวีสตินผากับบ้านเชอเตตาเลือบ้านดูบานที่อนอนจ่าสิโกดีตาเดตาดิตาอย่าตินผ้ากับประตูกีตาร์ พราะทั้งสองฝ่ายไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ด้วยกำลังทางการทหารได้มามึโคดเลแต่ว่าขี้ขอคี้กระปาเลยนี้ก็สูซุีบาแล้วก็เคลื่อนหลบวาเชตารีกัินพาติีบารัสเซียยึดครองยูเครนทั้งหมดไม่ได้และเนี่ยโดวเทวดารัสเซียกับเปอร์ยูเครนแค่เหลือ์ดซีสิกมาแน่นว่าเป็นเรื่องยากมากเหมือนกันสำหรับยูเครนที่จะโดมีมากกว่ากันนะเจ้ดวเวดเมตาีลากัดูบาเลยูเครนอาว ให้รัสเซียถอยกลับไปก่อนเลิกเมรัสเชียกึดากียีเน่เมตากิลากโดูมาให้รัสเซียจะยึดดินแดนเมื่อปี2014ได้ดไดนะคะในขณะเดียวกันรูบิยโอยังบอกด้วยว่าเป้าหมายการเจรจาในครั้งนี้ระหว่างตัวแทนของสหรัฐซึ่งก็มีมาโกรูบิโอรัฐนมนตรีต่างประเทศนะคะแล้วก็ไมค์วอลส์ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของสหรัฐส่วนฝั่งของยูเครนเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่มาเจรจาเขาบอกว่าเป้าหมายเดว,วดิดาถ้าที่เราใส่ลูกบอลใหญ่เนี่ยแล้มริกาเนี่ยโกวิด้า อ่อมาโกรูบิโอถูกะรูบลโอเนี่ยเป่าคุยดอกว่าที่กูตาเนาะบ้าขาดตา้เยอะตั้งหลยเรื่องที่ก่อถกะเนาะแลยยูเครนกับปานาเกอบลูกว่าป้าสิโกการเจรจาก็คือจะต้องมีรายละเอียดมากขึ <African> ้นในความเป็นไปได้ที่ยูเครนจะยอมจำนนก็คือยอมเดวดาตาอู้ผู้ตบโลนยาอีเนาะข้อมือนี่ยเอะสูซากระเปอร์ทอวัวนี่ดูแลยูเครนจะกระบาดสลากีกับบ้าตูชาซา ยอมเสียดินแดนเพื่อเพีซดิลดีสุดหรอตาหมือตาขึ้กเกตเขาเสียนอกวันี้ยูเครนกับบ้าฮิลลกุยอาเทอยกอตันนอสู้รัสเซียสูิบุนี่หรอเอาเวนี้ไม่ไว้ได้มาโกรูบิโออาตากตะุอเมริกาอาชิกรโกก้าเวกลูคูนี่หรอตลาดขาเนี่ดเรีกว่าเนาะบ้านโดนดูบ้านโดนยูเครนชาดิเจโฮเกตเป็นเลื่ว่าตะปุ่งือว่าข้อตกลงสันติภาพนี่แหละแต่วเวนี้มานี้เนาะปกติแล้วไม่ไว้ได้ตา อ่ามาต e e <ım 999> <Verse> ุกเวดาตามุอตาคืออเรอะเหลเนี่ยโอ้ทำมุอตาคือหรือบ้าตุนหรือฮอกกูคอดีหรือบ้าโดชาลัยยูเครนผ่านดุนยาเนื้อได้นอกจากนี้นะคะรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐยังเผยด้วยว่าข้อเสนอของยูเครนที่ให้มีการหยุดการโจมตีทางอากาศและทางทะเลอ่าที่กูอก็กะเอาเวกโลเนาะมาโกรูบิโอเตวิดาเลือยูเครนคือเข้าเวด้าเล้รัสเซียกับบ้าประตูกุยตาขาประตูเวทีตะพัเลยก็ลีกลา เราเลือกโปเลปูเมรีเราคูซุกูซินพามิรีนี่เป็นข้อเสนอที่ดูมีความหวังว่าอาจเป็นไปได้แม้อเวด้าอเมริกาชิคกูโกกับเวกูเตวิดาแล้วเมตาปาพลาตะคานเลือปกว่านี่ดูอ่ามาตาดิสตันนาเกตทัศนศีเตวิดาแม่ทางรัสเซียอาจจะปฏิเสธข้อเสนอนี้บานชาตนามกีเตวิดาทราบแตคอนเฟิร์มว่าเมีรัสเซียกับมาทเวดาดิสต์แล้ยูเครนอานตาคือท่อ ็นแค่แผนการของยูเครนที่ต้องการยื้อเวลาไม่ให้กองทัพตัวเองล่มสลายในเร็วเทเวเดวันนี้มีเวลายูเครนอัตมาจิมานโนอาสนาหลังนี้ตอเนื้ออัตมุติโบตินฟาตุตลอพอลลาสูเครอเดรนี้หรอเรื่องนรูวิโอบอกว่าสิ่งสําคัญที่สหรัฐอยากเห็นในการหารือนั่นก็คือเห็นว่าสิ่งที่ยูเครนตั้งใจทําคืออะไรบ้างเพื่อเตเวดามาโกรูวิโอเทเวดวเลตัลซาบาซาที่คึ้นไข่คนนี้ อาบาตาที่อารีโนกเทนี <S 2> <S 2้และยูเครนีอาบาตามามาตาดูเล่หราอบ้าขาดตาประตูตาขาดตาอีกและอาเซนนอเนี่ให้เกิดข้อตกลงสันติภาพและทางฝั่งยูเครนอาจจะต้องพร้อมทําในเรื่องที่ยากหรือว่าลําบากใจในอาโคตตาตอนนี้แต่ว่าตารีบานคาคานเนี่ยดูตาเซมูลาหรือยูเครนเนาะกับบ้าเออเราในชู้ได้อมออาคมยอ อาสามิตัวอู้เลยกับบ้าสาเออหล่อไม่ได้แบาบ้าชนละกี้กับบ้าเออหล่อนี่ช่วยได้หรอถ้าที่ธนาคารอินดี่ชมุนดาตะปูดอฮอคูฮอดีเลเอาไว้ได้ยูเครนกับบ้าฮิ่นอร์ลอนี่ไว้ได้รัสเซียอรีอัครลุ่นเหรอบางเรื่องโดยสหรัฐจะไม่ขอตั้งเงื่อนไขว่าแต่ละฝ่ายต้องยอมทําอะไรบ้างแต่ขอไม่ไม่บวยได้ไม่รัการดิวเจวไดาเป่าอู่ลยตั้เครือสาหรอเราไปจะคุยท่อเลือนรองกระป่าอาว้บ้าขอมารับฟังก่อน โอานาตาเลนไปแฮชินนอนะบรกันน่าชูวว่าเจอปวาคีก้ากับระตูตะกุตาหลอทางฝั่งยูเครนพร้อมที่จะทำอะไรบ้างเพื่อโดนแล้วยูเครนกับปานี้เอาเวก็เรดี้กัสต์และก็มาเนาะตาประตูตาขาดแต่โปรยยาดีเล่ให้เกิดข้อตกลงยุติสงครามแล้วเอาสิ่งที่ยูเครนพร้อมจะทำมาดูว่าตรงกับสิ่งที่รัสเซียต้องการหรือไม่ประกบบ้ากว่าเลยยูเครนอัตตาลูกบ้าติดบ้านนี่ไม่รู้หรอกแต่เนอะรัสเซียอ่าก็มาไว้ได้สิกว่า อาตานเรื่ออาคมย้อนนี่เดกกว่าไว้ได้ชเลยูเครนมองหนออาตาบัตุผบัญชาดินี่ดินี่วิบลอนนี่เดยูเครนอาตาบัตรที่ด้านนี่มีรัสเซียมาไว้ได้กันนีเซียเจอไว้ได้บ่ายอยู่ตะลุรัสเซียว่าหรือใงแล้วก็ดูว่าแต่ละฝั่งมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันมากน้อยขนาดไหนเดินไปก็กว่าเจอไว้ได้แล้วขี้เขาขี้กับนอะไรนี้อาตาที่ตันโลเปลุกลอฟลาบาผ่านลูกผ่านทอนี่เหล่าอะไ ในอีกด้านหนึ่งนะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็พยายามกดดันให้เซเลนสกี้ยอมรับข้อตกลงหยุดยิงล่ากาตะกบากโดเจวดาโดนัลด์ทรัมป์อเมริกาก็คู่ธนนกีบีนิชูเวดาเซเลนสกี้เลิกกับบ้ามาเวดาตาประตูตาขาดตะบลอนยาอีโดยสหรัฐเองก็ไม่ได้รับประกันด้านความมั่นคงให้กับยูเครนเลยและอเมริกาตะกบานี่ดูเตอลอเวดาบ้าเลิกกับฮีเวดาตาโดตเดอร์เละกยูเครนอวอนี่บ้าสักนานี บาสละเวดาเลือดท่าดู่ตบลอนยาอี๋ขีกอกขีกปาลเลือกบ้าประตูคุยบาสันนักอีดอลเลือดขี้ตาบิตาเบิกขี้ตาดอตะเลยูเครนวันนี้เจอเราเวดาบาซึ่งทีมฝ่ายของยูเครนเนี่ยก็ประกอบด้วยอันเดรเยอร์มากซึ่งเป็นหัวหน้าคณะรัฐบาลที่ปรึกษาด้านความมั่นเอาไว้ในเลยยูเครนกะกบ้าเนาะอันเดรย์เยอร์มากทง รัฐมนตรีด้านต่างประเทศรัฐมนตรีกลาโหมคนดูบอกว่าดกับลูปฝ่ายเจรจาสหรัฐก็นําทีมโดนมาโกรูบิโอที่ปรึกษาเอ่อรัฐมนตรีต่างประเทศนะไม่ไม่ละอเมริกาเนี่ยป้าเป็นมาโกรูบิโอพร้อมด้วยไมค์วอลส์ไมค์วอลส์างความมั่นคงแห่งชาติแล้วก็สตีฟวิทคอฟผู้พิเศษของสหรัฐในด้านตะวันออกกลางแล้วก็รายงานล่าสุดมีรายงานว่าวิทคอฟเนี่ยอาจจะเดินทางไปที่รัสเซียเราตั้งโซนในป่าพลัมแล้ววิทคอฟนอนอเมริกาเครขอาสายกลาง กัลเลวอรดาซูรัสเซียไปที่มอสโกโในระดับนี้ด้วยนะคะกัลเลวอรดาเลมอสโกโโเพอาโชคลีน,นี่หรอซึ่งเรื่องนี้ทำเนียบเครื่องบินยังไม่ได้ยืนยันหรือว่ายังไม่ได้ปฏิเสธแม่บ้าค่ะนอเอเวดาอ่า,อามันตดัดที่แล้วมั่งก่อนตัดูคอฟเลยกัลเลเลอเวร์รัสเซตะบลอย,อยายนี่เลืครีมลีนหนอรัสเซียตะกปาะตะนาคีต,ตปะปาพลาวดาตะโนอจะมีที่บ้านนี่หรอโอเคเอาเวอรนีน่เด้อมีเวอดา အာတာပြောနော်လေပပဖလာကဝိဒါအလဲ GNN World နော်ဒေါ်တာလီရေခဏနည်းဒီအကွန်မြူနီအမေရိကအတက်လေဝေဒါလဲတဘယ်ကျတဘလိုကြီးနည်းဒီအတာလေအဝေဒါလူပွားဝေဒါနည်းဒီဒီသရရေတဲနော်နော်ကွန်မြူနီတဲဝေဒါပြုပြပလာလီမေစီနည်းနော်တဲဝေဒါလေယူကရိန်းတာကဘာဟိလော်ကွေတာလော်တနော်လော်နော်လေအဝေရရှာပေဝေဒါလေခင်းဒိုတချီလူတီဘာနည်းအကဘာကေထောဝေဒါ อาเวรัสเซียตั้นี่นาต้งรตอตนนี่ม่เพลิดเพลนเลยอตาลบาบนาไม่ีใครเมียอมีม่บาอลาูากอเตบาเนอไม่มีละใครเมียหรือดจั่นใคนหรือเอาไว้ยูเครนลอกอดูอกอวปได้ดาวคอหนมีตัลอตอีกกตกี้ิโกบาดเพนนีเนี่ยเายูเครนู้้อูตีเพนนีโดดูเนอคอบวรัสเซียเปิดนี่ชั่วตั้ี่เด้อเอาไว a library so the of what so you vocal for the partner ki bata pla he one phani do do the sicolo ako ta ta ni the tagle the plon yang ya kana ho mi tagle le le ta thi la mo de ki luak kho ba yan lu mai na no kho mi le mi klen le pa ka ba tu ta kha le ka ba mi tu ba du chan ho pa thi ni chi ni mi klen la wen pa ka ba hi lo kho khu kho di du dan na luak le mi ja ni nor na me ao we su ya ki du ni da ten ko ta de wi pe ni เนี่ยวีเวนเดเกมเนี่ยก็อยู่ที่ไหนตาลอเปย์วีลาดาดออเมริก่าเกโรคเซอร์เวอร์เตญัวจันนี่เรามีบ้านดูชาจะเหลือโอเคเอาเวเนเดเมวดาเนาะอเมริก่าตะกปาเนาะอตปาซาบะกาดอตะปตุตะคะรัสเซียดอยูเครนก็เกโรเวดาตะบลอนญานี่ลอไม่สึกหน้ามาตาดีเหลดูเตนปะบาเราไม่โลบสึกหน้าเจตะโลบสึกหน้าบาที่เตนปะบาบาชันนะกินดอนี่ชุมนัสปาแล้วเอบาอเมริก่าติ้นฟาดกะโทดาเนาะตากะซอไปใครฟี นอบ้าบดูโคดาลเล่าเพื่อที่มันเตลบ้าคะนะตะกิดีเนี่ยเดนอปาเลเอบ้าดูโนททรัมติ้นพะเปอโรโอตะนอนอขี้กะตะกะอะเวเอ่อชือนเนี่ยตะกะลืมบึนตะติ้นพะตะมีเกตะลากิเดปวยดาปวยเลยอียันเนี่ยดูเปดสิเนี่ยตะเขลบ้านอบ้าชานะกิดอนเนี่ยตะเลบอที่บ้าเมเมบ้าพือดิสดอเมริกาตะกะปาตะปาตะดีเนี่ยส่วนนี้มีตะลาบะโดชายูเครนนอผะดุญญานี่อ๋อปาฟลาดุสินยาติกอเทิงลอตับลุ